ฉันชื่อว่าจีเทียนยู่ เป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ดันเรียนไม่เก่ง และก็มีเพื่อนร่วมชั้นที่แสนจะน่ากลัว จนกระทั่งฉันไปเจอปากกาแท่งหนึ่งในรังนก แล้วมันก็ได้เข้าสู่ร่างกายของฉัน จากนั้นก็กลายเป็นระบบสุดเทพที่ทำให้ฉันสามารถเรียนเก่งขึ้นได้ และคนอื่นอีกมากมาย ตรวจสอบผู้ถือครองจีเทียนยู่ จุด ตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ ระบบกำลังดาวน์โหลดข้อมูลเหลืออีก 36% เพื่อแก้จุดบกพร่องของผู้ถือครอง และคะแนนที่ฉันทำได้ จะทำให้ฉันเป็นราชาของห้อง และก็พาไปพบกับสาวๆอีกมากมาย <laughs> งั้นเหรอเนี่ย ติดตามเรื่องระบบเซียนกับเหล่าดอกไม้ในโรงเรียนได้ทางเพจ ที่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมก็จะมานั่นนะครับ ก็คือการ ฝึกอ่านมังงะนะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันด้วยเนาะ นะครับผม ก็ลงในเว็บนะครับผม nice of o of ไป .net หรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดนะเนาะ โอเค อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับผม <laughs> ครั้งแรกนะ